ฟ็อกกี้เขาไม่เคยหยุดคิดแผนหาอะไรกินฟรีๆ เช้าวันหนึ่ง ฟ็อกกี้เดินเล่นในป่า และท้องของเขาก็ร้องดังมาก เขาสะดุดตาเข้ากับมะม่วงยักษ์สีทองอร่าม ที่ห้อยเด่นอยู่บนต้นไม้สูง เขารีบกระโจนขึ้นต้นไม้ พยายามปีนอย่างเต็มแรง แต่สุดท้ายเขาก็ร่วง เขาลุกขึ้นปัดฝุ่น ขนยุ่งฟูเหมือนโดนไฟฟ้าดูด แล้วปีนใหม่อีกรอบ แต่สุดท้ายเขาก็ร่วง ฟ็อกกี้ถอดใจแล้วนั่งพิงต้นไม้ทำหน้าเศร้า แล้วก็บ่นว่าแม่ข้าชอบมะม่วง สงสัยแม่ข้าคงจะอดกิน เจ้าลิงผ่านมา นั่งอยู่บนกิ่งไม้ได้ยินแล้ว ก็หันมามอง ด้วยสายตาเวทนา ลิงปีนขึ้นไปอย่างว่องไว แล้วเด็ดมะม่วง แล้วโยนลงมาให้ฟ็อกกี้ด้วยรอยยิ้ม ฟ็อกกี้กระโดดรับไว้อย่างดีขอบใจนะ แต่นี่มันเป็นของข้าแล้ว เขากัดเข้าไปเต็มปาก แล้วจู่ๆก็กรีดลั่น นี้มะม่วง มันยังดิบฝาดถึงใจจนน้ำตาไหลเลย เจ้าลิงหัวเราะดังสนั่น แล้วโยนมะม่วงดิบใส่หัว อยากได้กี่ลูกละฮ่าฮ่าฝากไว้ก่อนเถอะ ครั้งหน้าเจอแผนใหม่แน่นอน กดไลค์ให้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม กดเลย